Facebook เข้าบนอุปกรณ์เครื่องใหม่ไม่ได้ ระบบไม่ยอมส่งรหัสชั้นที่ สอง หรือรหัส โอ ที พี มาให้เรา มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่อยากจะย้าย Facebook จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ หรือจะเอาบัญชี Facebook ของเราเนี่ยเอาไปใช้บนอุปกรณ์เครื่องอื่นๆ แต่ โอ ที พี มันดันไม่ยอมส่งมาให้เราครับ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการสร้างรหัสของเราเองแบบง่ายๆ แล้วก็เร็วด้วยครับ เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการสร้างรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ Facebook ของเราในเครื่องอุปกรณ์อื่นๆ แบบรวดเร็วกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ
ในที่นี้นะครับ เครื่องนี้คือเครื่องเก่าของเรา แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องใหม่ที่เราต้องการจะเอาบัญชี Facebook ย้ายมาหรือจะเอามาใช้ทั้งสองเครื่อง อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าเราเอามาใส่ปุ๊บเนี่ย ใส่ username ใส่ password เสร็จปุ๊บกด login เราได้ตั้งรหัสชั้นที่สองเอาไว้ อันนี้รหัสชั้นที่สองเนี่ยวิธีการที่เราจะเข้าได้หรืออนุญาตให้มันเข้าได้เนี่ย ตัวแรกเลยเขาก็จะบอกว่าให้เรากลับไปที่อุปกรณ์เครื่องเก่าของเรานะครับ ซึ่งวิธีการก็ให้เราไปอย่างนี้ครับ ไปที่ Facebook แล้วให้แตะไปที่รูปกระดิ่ง มีข้อความแจ้งเข้ามาครับว่ามีคนกำลังเข้าสู่ระบบบัญชีของเรา หน้าที่ของเราคือกด yes แต่ในที่นี้เนี่ยเรากด yes ไปแล้ว มันก็ยังเข้าไม่ได้ กรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครกด yes ปุ๊บเข้าได้เลยก็โอเคเลยนะครับ ก็ผ่านไปเลย แต่สำหรับใครที่กดแล้วเข้าไม่ได้ อ่าเดี๋ยวคุณหนึ่งกดออกไปก่อนนะครับ อ่ากดออกไปก่อน สมมุติว่ามันเข้าไม่ได้ วิธีแก้ให้ท่านผู้ชมก็มากดตรงนี้ครับ Try another way เขาจะมีตัวเลือกอื่นๆให้เราอีก ซึ่งอันนี้มากน้อยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม ไปเปิดการยืนยันสองชั้น แบบไหนเพิ่มเข้ามาบ้าง ในที่นี้ของคุณหนึ่งก็จะเปิดผ่านแอป Authent ด้วย ผ่านเบอร์มือถือด้วย ส่วนใหญ่ที่ทุกคนเป็นก็คือเปิดการยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือเบอร์มือถือ แต่ข้อความในเบอร์มือถือเราเนี่ย Facebook ไม่ยอมส่งมาให้เรา ก็คือ โอ ที พี ที่ทุกคนเรียกกันเนี่ยครับ โอ ที พี หรือรหัสหกตัว ไม่ยอมส่งมาที่ข้อความของเรา เดี๋ยวคุณหนึ่งทำให้สำหรับคนที่กำลังสับสนอยู่ว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าวิธีแรกกดแล้วมันไม่ได้ทำยังไง ก็ให้มาเลือกเบอร์โทรศัพท์ แบบนี้แล้วกด continue ระบบเขาจะส่งข้อความไปที่เบอร์มือถือเครื่องนี้ของเรา เราก็ไปที่ข้อความมือถือเครื่องนี้ นะครับ ในที่นี้มันส่งมาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ข้อความ แล้วเอารหัส หก ตัวในข้อความเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งเอาให้ดู มันจะมีข้อความจาก Facebook แบบนี้แตะเข้าไป เราก็เอารหัส หก ตัวตัวนี้ครับ มากรอกใส่ แล้วกด continue เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้เลย แต่นะครับยังมีแต่อีก บางท่านเนี่ยไอ้รหัสตัวเนี้ยมันไม่ยอมส่งมาให้ครับนะฮะมันไม่ยอมส่งมาให้ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้รหัส โอ ที พี เนี่ยเราสามารถกดขอได้ไม่เกิน สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วัน ถ้าเกิดว่าเกินจาก สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วันไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ระบบอาจจะบล็อกเรา แล้วก็ไม่ยอมส่งให้เราเลยนะครับ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือรอในวันถัดไปแล้วก็กดขอใหม่ แต่พวกเราเนี่ยรีบใช้อย่างเหมือนกับครูหนึ่งเนี่ยรีบใช้มากๆเลย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะมันไม่ยอมส่งมาให้ วิธีแก้และเคล็ดลับเด็ดจากครูหนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านทำแบบนี้ กดย้อนกลับไป จะมาอยู่ในหน้านี้ครับ Choice a way to confirm is your เนี่ยครับ จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ หน้ารวมแบบเดิมเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ แล้วให้ท่านผู้ชมมาแตะตรงนี้ครับ Backup Code ตรงนี้นะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่ง หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปทำการตั้งค่าที่มือถือเครื่องเก่าก่อนครับ ครูหนึ่งจะพาพวกเราไปเอารหัสโดยที่ไม่ต้องไปง้อระบบส่งให้เราเลย วิธีให้ทำแบบนี้ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่ Setting and Privacy ไปที่ Setting ไปที่ See More in Account Center ไปที่ Password and Security ไปที่ Two Factor Authentication เลือก Facebook แล้วให้เราไปที่ Additional Method ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าคุณหนึ่งอ่านเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณหนึ่งอ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้เรามาเลือกตัวนี้เลยนะครับ แตะเข้าไป แล้วแตะไปที่ Recovery Code เขาจะทำการสร้างโค้ดขึ้นมาให้เราเลยทั้งหมด ห้า ชุดแบบนี้ ดังนั้นเราก็เอาโค้ดเนี่ยไปกรอกใส่ได้เลย วิธีการกรอกใส่ให้เราทำตามนี้ครับ เลือกไปที่ Backup Code แล้วกดไปที่ Continue เราก็เอาโค้ดตัวนี้ครับไปกรอกใส่ แตะไปครับ แล้วก็กรอกใส่ บอกไว้ก่อนนะครับว่าโค้ดตัวไหนถูกใช้ไปแล้ว จะไม่สามารถเอามาใช้ได้อีก ดังนั้นเราก็ใช้ชุดต่อไปได้เลย และถ้าเกิดว่าชุดนี้หมดแล้วเราก็กด get new code ใหม่ได้เลย ในที่นี้เราเพิ่งเปิดมา ดังนั้นเราใช้ตัวแรกได้เลยครับ ก็ใส่ลงไป ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจดเก็บไว้ก็จดเก็บไว้ได้เลยนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลากดเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง เมื่อกรอกเสร็จแล้วกด continue เราก็จะสามารถกลับเข้าใช้งาน Facebook ของเราบนอุปกรณ์เครื่องใหม่ได้เลย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็กดกากบาทออกมาได้เลยครับ กดปุ่ม Home ออกมา เพียงแค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปนี้จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ใครถนัดหรือสะดวกใช้เมนูภาษาไทย ไปที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดีที่เป็นภาษาไทยนะครับ เขียนเป็นภาษาไทยครับ ครูหนึ่งสอนดี ในช่องนี้ครูหนึ่งจะเน้นเป็นเมนูภาษาอังกฤษให้สำหรับท่านที่ใช้เมนูภาษาอังกฤษอยู่ ก็เลือกดูตามความเหมาะสมที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ